วิโรจน์เคลื่อนไหวหลัง ตำรวจทางหลวง ออกแจงไม่พบ ส่วยสติกเกอร์ ลั่น ที่บอกว่าไม่พบสติกเกอร์แล้วเพราะเขาไม่เอามาติดหน้ารถแล้ว สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ วันที่ ห้า กันยายน หกสิบหก ทางผู้บัญชาการตำรวจทางหลวงได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ส่วย รถบรรทุกที่อาจจะไปเกี่ยวข้องเรียกรับหรือมีผลประโยชน์พร้อมกับยืนยันว่าไม่พบส่วยสติกเกอร์ หลังจากตรวจสอบเข้มงวด สาม หน่วยงาน ส่วนตำรวจทางหลวงที่ถูกย้ายมาระหว่างสอบสวนยังไม่ได้รับรายงานความผิด ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่ออกมาแฉเรื่องส่วยสติกเกอร์ หรือส่วยทางหลวงที่เป็นรูปการ์ตูนต่างๆหรือสัญลักษณ์ แน่นอนเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก วิรอยลัคนาอดิศรวิโรจน์ลัคนาอดิศรว่าจากกรณีที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้บัญชาการกได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าขณะนี้ไม่พบการเก็บส่วยสติกเกอร์แล้วแต่หากประชาชนพบการกระทำความผิดสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการได้ทันทีก็ต้องยอมรับว่า หนึ่ง การเรียกรับส่วยในลักษณะข่มขู่กรรโชกทรัพย์และหาเรื่องรังแกผู้ประกอบการขนส่งลดลงบางส่วนจริงอันนี้ก็ต้องชื่นชมผลงานของท่านผู้บัญชาการกและต้องไม่ลืมพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงแต่อย่างไรก็ตามการขอเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายและเจ้าหน้าที่ด่านช่างบางคนเพื่อแลกเปลี่ยนกับการบรรทุกผิดกฎหมายและการค้าสำนวนเพื่อทำสำนวนคดีให้อ่อนลงก็ยังคงมีอยู่ไม่ได้หมดไปเสียทีเดียวพิธาเปิดใจหากย้อนเวลาไปได้จะแก้อะไรให้ตนเองได้เป็นนายกรัฐมนตรีธรรมนัสยันไผ่ลิกยังไม่หลุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์รอความชัดเจนด้านกิโลเมตร บี วาย ดี อาร์ อี วี อี อาร์ แจ้งสาเหตุรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น เอ ที ที โอ สาม ไฟไหม้ระหว่างชาร์จ สอง กรณีที่ผู้บัญชาการกบอกว่าไม่พบสติกเกอร์แล้วนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะปัจจุบันสัญลักษณ์การจ่ายส่วยได้เปลี่ยนจากติดสติกเกอร์หน้ารถแบบโจ่งแจ้งไปเป็นสัญลักษณ์อย่างอื่นที่จับยากขึ้นแล้วเช่นการติดสติกเกอร์ในตัวรถพวงกุญแจหรือการโชว์ข้อความในกลุ่มไลน์ที่ยืนยันว่าส่งส่วยประจำเดือนแล้วก็ยังคงมีอยู่ สาม พรรคก้าวไกลได้ยื่นญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อรวบรวมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทางหลวงการขนส่งทางบกทั้งหมดที่ล้าสมัยไม่สมเหตุสมผลโทษไม่สมสัดส่วนและมักจะถูกนำมาใช้รีดไถข่มขู่ประชาชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการรอบรรจุเป็นวาระการประชุม และเชื่อว่าหากมีการผลักดันการแก้ไขกฎกระทรวงระเบียบประกาศและคำสั่งที่ไม่เป็นธรรมเหล่านั้นปัญหาในการเรียกเก็บส่วยและการรีดไถประชาชนก็จะทุเลาเบาบางลงอย่างยั่งยืน สี่ อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้บัญชาการกควรแถลงและชี้แจงต่อประชาชนก็คือตำรวจทางหลวงที่ถูกย้ายไปกว่า สี่สิบ นายหลังจากสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วมีที่ถูกดำเนินคดีอาญาและถูกลงโทษทางวินัยทั้งสิ้นกี่นายเพราะการโยกย้ายที่ผ่านมานั้นไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นเพียงการย้ายเพื่ออำนวยความสะดวกในการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเท่านั้น ผมยืนยันว่าเรื่องนี้หากมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดก็ต้องมีการดำเนินคดีอาญาและดำเนินการทางวินัยอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่แค่ย้ายไปลดกระแสสังคมพอเรื่องเงียบแล้วก็ย้ายกลับมาซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บัญชาการกจะแถลงให้ประชาชนได้ทราบในเรื่องนี้ต่อไป